คุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นทาสแมวมานั่งหน้าจอทีวีเลยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เพราะมิวเป็นทาสแมวเล่าแต่ข่าวแมวบ่อยๆนะพี่ก๊อฟ
<laughs> เออ
โปรดิวเซอร์เราก็ทาสแมว <laughs> ไม่แต่ข่าวนี้ดังจริงข่าวนี้ดังในโลกออนไลน์เขาแชร์กันเยอะมากเลยเหตุเกิดที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อมีหน้าล่ะ ฮะฮะฮะ อ๋อน้องที่ไปติดบนสายเคเบิลอะไรป่ะ
<laughs> ใช่ช่วงพักเที่ยง
ผมดูคลิปผมหวาดเสียวไปด้วยนะ
น้องแมวส้ม
นี่นะเออ
นี่สายไฟสายอะไรนี่นี่นี่อุ้ย
โอ้โหลุ้นกันน่าดูเลยอ่ะเนี่ย
ลุ้นมากแล้วเห็นที่ระเบียงตึกไหมคะน้องๆนักเรียนมันลุ้นกันแบบนี้
ครับครับ ทั้งโรงเรียนอ่ะเอาใจช่วย
คุณครูเอ่ยนักเรียนเอ่ย
โอ้โห
โอ้ย แมวเก้าชีวิตหายไปแล้วหนึ่ง
อืม ใช้ไปหนึ่งแล้วนะ
ใช้ไปหนึ่งชีวิต
เออใช้ไปหนึ่งละ
น้องๆนักเรียนน่ารักมากค่ะคือด้วยความที่เห็นน้องแมวส้มห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่นาน
ครับ ฮะ
ด้านล่างเขาเตรียมความพร้อมเอาผ้ามาขึงนี่
เอ
แล้วมันก็หล่นลงมาบนผ้าค่ะ
อ เก่งจังเลยลูกเออ
คือตอนแรกน้องแมวส้มคือเป็นแมวจรอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วแล้วน้องอ่ะขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าชั้นสองของอาคารเรียน
ฮะ ครับ
ทุกคนก็ไม่เอะใจอะไรก็เข้าใจว่าเมื่อน้องขึ้นไปได้น้องก็ต้องลงได้
อ่ะก็ถูกต้อง <laughs> ไม่งั้นคงขึ้นไปไม่ได้เออถูกต้อง
แต่ทำไมน้องเลือกวิธีการลงแบบนี้
น้องเพิ่งดูหนังเกี่ยวกับกายกรรมอะไรมาหรือเปล่าอยากจะลองดูหรือเปล่า
ทำไมน้องไม่ลงทางเดียวกันกับที่น้องขึ้นไป
นี่เราไปซะแบบแทบจะ คือจะถึงไม่รู้มาทางไหนไงแต่ก็ไปครึ่งทางแล้วล่ะ
เออ แล้วน้องคืออยู่ตรงกลางเลย
โอ้
ช่วงพักเที่ยงคุณครูนักเรียนไม่ต้องกินข้าวกินปลา
ครับผม
มาลุ้นน้องแมวส้มตัวนี้
มาอิ่มบุญตรงนี้แทนเออมาช่วยน้อง
ใช่ค่ะ หลายคนก็เลยสงสัยว่าคือน้องสนุกใช่ไหมน้องกำลังเล่นอยู่หรือปะ
น้องไม่สนุก
เล่นช่วงพักเที่ยง
น้อง น้องก็เสียว
ห้อยโหนออกกำลังกาย
ไม่ น้องก็เสียวน้องพลาดไปแล้ว
คำถามต่อมาค่ะพี่ก๊อฟ
ครับ
น้องตั้งใจกระโดดลงมาเพราะเห็นมีผ้าขึงอยู่แล้วสนุกดีจังเลยหรือน้องพลาดเกาะไม่ไหวแล้วร่วง
ผมแอบห่วงเลยนะถ้าเป็นอย่างที่มิวพูดเนี่ยน้องจะติดใจขึ้นไปทำอีกรอบนะถ้าสนุกจังเลยเนี่ย
คราวหน้าเอาอีก
ไม่เอานะ
เดี๋ยวมีผ้ามารอง
เกิดตอนนั้นไม่มีคนน่ะไม่เอานะลูกพอแล้วนะลูกรอบเดียวนะ
สุดท้ายหนูก็ร่วงลงมาอย่างปลอดภัยค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
เออต้องชื่นชมนักเรียนนะเออเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะ
แล้วลุ้นช่วยกันนี่
อู้เนี่ย อุ้ยเสียว ประมาณสองชั้นได้เนาะ
เนี่ยอยากปล่อยให้ฟังเสียงน้องๆกรี๊ดกันอะ
เออเออไหนไหนไหนเปิดเสียงมาสิ โอ้โห
เสียงกรี๊ดเห็นไหม
โอ้โหคือคือเป็นเสียงที่เขาเอาใจช่วยอ่ะ
เสียงเชียร์ ใช่ใช่ค่ะอ่ะก็ปลอดภัยคำถามต่อมามีคำถามเยอะ
เออ โอ้โห มีอีกเหรอ โอ้โหคำถามเยอะจังเลยมิ้ววันนี้อะไรเนี่ย
พอน้องตกลงมาแล้วน้องทำอะไรต่อ
น้องตกลงมาแล้วทำอะไรต่อ
ขอบคุณน้องๆนักเรียนไหม
ผมว่าโดยนิสัยแมวนะเท่าที่เคยเจอนะวิ่งหนี
<laughs> ขอบคุณ ถูกต้องค่ะ
เหรอไปเลยเหรอยังไม่ได้มีการปลอบใจรูปอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
วิ่งหาย เขาลุ้นหนูกันทั้งโรงเรียนอ่ะหนูแมวส้มเนี่ยเขาลุ้นกันทั้งโรงเรียนเขาช่วยกันทั้งโรงเรียน
อ๋อ ไปเลย
หายไปเลย
โถลูก
ไปเลยไม่ให้เขาจับเขาลูบเป็นยังไง้บ้างไปเลยจ้ะ
โอ ขอจับหน่อยไม่ได้เหรอ
อ่า มีเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆค่ะ
เออ
แมวส้มเนี่ยค่ะคือจริงๆก็เป็นแมวแบบพันธุ์สลิด
อ่ะ
แต่น้องเขาเป็นสีส้มใช่ไหมพี่ก๊อฟเขาว่ากันว่าแมวส้มอ่ะเป็นแมวที่ชอบเสี่ยงตายที่สุดในทุกบรรดาแมว
ครับ จริงหรือเปล่า
นี่ถามอากูมา Google มาเหมือนกัน
เหรอ
ใช่
ชอบความท้าทาย
ชอบชอบเสี่ยงตายมากที่สุด
แสดงว่าเจตนาที่จะไปเดินไต่อะสิ ใช่ไหม
<laughs> เป็นงานวิจัยทางวิชาการเลยค่ะเขาบอกว่าชอบเสี่ยงตาย
น้องส้ม
น้องส้มชอบแบบนี้และน้องส้มส่วนใหญ่จะเป็นเพศผู้
โอ
ใครมีน้องส้มเพศเมียไว้ในครอบครองถือว่าโชคดีมากส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
้ โอ้
และเขาว่ากันว่าแมวส้มเป็นแมวที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกค่ะ
เหรอ
งานวิจัยบอกแบบนี้
เอ๊ะเอาจริงเอาจริงชาวต่างต่างประเทศเขาก็ชอบสีส้มนี่
ใช่เขาก็ชอบทำวิจัยเรื่องอะไรแบบนี้น่ารักดีบางคนแบบจบปริญญาเอกเรื่องแมว
เออ เออ โอ
ทำวิจัยเรื่องพฤติกรรมแมวอย่างเงี้ยค่ะมิวก็ไปอ่านดูก็เลยเนี่ยจะมีข้อมูลอะไรสนุกสนุกเยอะ
้ โอ้ อังั้นเป็นไปได้ว่าจะน่าจะตั้งใจปีนออกไปเอง
ชอบเสี่ยงตาย
ชอบเสียงตายอยากจะลองใช้ดูสิมันมีเก้าชีวิตจริงไหม
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะ
อ่ะเหลือแปดแล้วนะลูก
เออเหลือแปดแล้วนะลูก
วันหลังก็ต้องระวังหน่อย
เออคุณผู้ชมจำข่าวเมื่อวานได้ไหมฮะที่น้องมิวเล่าให้ฟังที่มีคุณยายคนหนึ่งไปอยู่ริมทางถนนน่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปเก็บขยะใช่ไหมเสร็จแล้วมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปฮะผ่านไปเสร็จแล้วเขาก็ขี่เลยไปนะแต่เขาก็เอะใจว่าแบบเอ๊ะคุณยายมาคุ้ยขยะทำไมแล้วในมือก็แบบเหมือนเห็นแวบๆเป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเน่าไหมเขาก็ขี่วนกลับมาฮะพอมาหาคุณยายปุ๊บคุณยายบอกว่าอืมก็เนี่ยเก็บปลาจากขยะไปเดี๋ยวจะไปทำให้หลานๆกินนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยยายปลามันเน่าแล้วหรือเปล่าทิ้งไปเถอะนะยายบอกว่าไม่เป็นไรนะถ้ามันเน่า
อืม อืม ค่ะ
เดี๋ยวยายเอากลับไปทำปลาร้า
อืม
คุณยายลำบากขนาดนั้น
ค่ะ
นะฮะสุดท้ายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็ถ่ายคลิปไว้แล้วก็มาโพสต์แล้วก็ให้คุณยายไปหนึ่งร้อยบาทนะฮะช่วยเท่าที่ได้นะฮะสุดท้ายนะฮะะตอนนี้มีการไปตามกันว่าคุณยายเป็นยังไงต่อไปทราบชื่อมาแล้วครับชื่อว่าคุณยายเสมทรงทองอายุแปดสิบห้าปีนะฮะคุณยายก็พักอาศัยอยู่ที่ตำบลบุ่งน้ำเต้าหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะโดยที่หลังจากที่เป็นข่าวปุ๊บอันนี้สภาพบ้านคุณยาย
อืม
นี่แหละนะฮะพอเป็นข่าวปุ๊บหลายหน่วยงานนะฮะในพื้นที่เนี่ยก็เดินทางไปหาเพื่อดูว่าพอจะช่วยเหลืออะไรคุณยายได้บ้างแล้วก็มีการมอบเงินให้ฮะจำนวนหนึ่งพร้อมทั้งถุงยังชีพพวกข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูว่าจะช่วยช่วยเหลืออะไรต่อได้ โดยที่ทางปลัดอำเภอหล่มสักนะครับนางสาวปรยาภักภัคระถากูลนะฮะบอกว่าตอนนี้ฮะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับได้กำชับมาบอกว่าให้ช่วยเหลือครอบครัวนี้ดูแลแบบไหนแบบทั้งระยะสั้นและระยะยาวอะยังไงล่ะระยะสั้นนะฮะก็คือว่าเอาดูว่าคุณยายเป็นโรคอะไรมีอะไรต้องรีบรักษาไหมก็ช่วยเหลือ แล้วก็ดำเนินการให้พาไปติดต่อพวกสถานพยาบาลต่างๆนะฮะแล้วก็ดูว่าความช่วยเหลือเร่งด่วนตอนนี้มีอะไรล่ะเช่นอ่ะไม่มีข้าวงั้นก็ต้องรีบหาข้าวให้
ใช่ค่ะ
นะขาดอะไรก็ว่ากันไป
อืม
อันนี้ระยะสั้นระยะยาวคือว่าคุณยายเนี่ยป่วยหลายโรคเหมือนกันคุณผู้ชมก็จะต้องมีการประสานงานให้กับทางโรงพยาบาลหน่วยงานต่างๆมาดูแลคุณยาย
อืม ค่ะ
ในระยะยาวๆรวมไปถึงหลานของคุณยายที่กำลังศึกษาอยู่นะฮะก็จะมีการดำเนินการต่อให้เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ศึกษาร่ำเรียนกันไปนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวทางกระทรวงพม.แล้วก็กิ่งกาชาดเนี่ยจะเข้ามาดูแลให้ไอ้เรื่องเรื่องของการรักษาอะไรอย่างนี้นะครับส่วนบัตรสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวก็ดูให้เหมือนกันนะครับเพื่อที่ให้คุณยายเนี่ยได้ไปรักษาตัวตามโรงพยาบาลของตำบลได้นะครับเหตุการณ์วันนั้นคุณยายก็เล่าตามที่ผมบอกไปนั่นแหละ
ค่ะ
มีคนผ่านมาเสร็จแล้วคุณยายก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเน่าจริงเดี๋ยวไปทำปลาร้าแล้วกันเนาะแต่ว่ายังไงก็จะขอนำปลากลับมาพอนำกลับมาฮะคุณยายบอกดีใจมาก
อืม
งงไหมดีใจอะไร คุณยายบอกว่าปลาที่เอากลับมาเอาจริงๆแล้วนะอันนี้คือที่คุณยายเล่านะ มันยังไม่เน่า
อ๋อ ยังทำกับข้าวได้
เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันแบบว่าอาการของปลาขนาดไหนแล้วแต่คุณยายบอกว่าตอนเอากลับมานะลูกเอ้ยมันยังไม่เน่า
ค่ะ
ยายเลยเอามาทำเป็นปลาราดพริก
อืม
ยายบอกว่ามีความสุขจังเลย
แล้วกินได้หลายวันด้วย
ฟังแล้วขนจะลุกตรงนี้ฮะ นอกจากกินได้หลายวันแล้วคุณยายบอกว่าคุณยายไม่ได้ลิ้มรสการกินปลามานานมากแทบจะจำไม่ได้ละรสชาติของปลาเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ คนเราอ่ะบทจะลำบากลำบากขนาดนี้นะ
อืม จริงค่ะ
เออนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชื่นชมพี่มอเตอร์ไซค์คันนี้จริงๆนะฮะที่นำเรื่องราวคุณยายเนี่ยมาลงในโซเชียลสุดท้ายคุณยายก็เลยได้รับความช่วยเหลือแบบนี้
ค่ะ
นะฮะเนี่ยผมบอกแล้วไงในรายการเราอะเวลาเห็นใครรอบข้างอะอย่าไปมองข้ามเขาดูหน่อยว่าช่วยกันได้หรือเปล่าอ่ะเล่าถึงบ้านคุณยายหน่อยเมื่อกี้เห็นภาพแล้วเนาะทีมงานตัดภาพอีกรอบฮะบ้านที่เห็นเนี่ยฮะเป็นบ้านไม้เก่านะคุณยายบอกว่าก็เป็นบ้านตั้งแต่สมัยที่อยู่กับสามีนั่นแหละนะฮะก็เนี่ยก็ทำกันไว้ก็ประมาณเนี้ยก็พออยู่ได้ก็อยู่กันไปนะฮะส่วนลูกล่ะมีลูกไหมลูกของแกเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ตอนนี้มีแค่หลานกับเหลนซึ่งอยู่กับแกแกก็ดูแลอยู่หลานเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีรับจ้างตามตลาดส่วนเหลนเนี่ยฮะอายุสิบสามปีก็เรียนอยู่นะครับอ้าวแล้วเหลนเนี่ยเออยังไงล่ะแม่ของเหลนนะมีไหมมีครับ
ค่ะ
แม่ของเหลนเนี่ยฮะเป็นหลานของคุณยาย นะฮะป่วยจิตเวช อยู่สถานบำบัดที่จังหวัดเชียงใหม่
อื
คุณยายเลยต้องนำเอาเหลนมาดูแลให้
ม ค่ะ
ก่อนหน้านี้ฮะตอนที่แกแข็งแรงอยู่เนี่ยแกก็จะทำแบบว่าไปในป่าตัดต้นไม้เอามาทำถ่านแล้วก็เอามาขาย
อื
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ไหวจริงๆแกเลยต้องมาเก็บขยะแบบนี้แหละ
ม ค่ะ โอ้
อืม
อา ส่งกำลังใจให้คุณยายและครอบครัวนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เริ่มทยอยให้ความช่วยเหลือคุณยายแล้ว
ใช่ เนี่ยนะเวลาเห็นข่าวอะไรเงี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าแบบ
อืม ค่ะ
เอาจริงนะคนที่กำลังรู้สึกย่ำแย่อยู่นะฮะ
อื
มองคนที่เขารู้สึกว่าที่เขาแย่กว่าเราอะ
ม ใช่
เขายังแบบว่ารู้จักที่จะใช้ชีวิตต่อสู้อะ
จริง ดังนั้นเราก็ต้องสู้
เออ
ต้องมีกำลังใจในการใช้ชีวิตกันต่อ
ครับ
นะคะ พูดถึงกำลังใจ มิ้วขออัปเดตเรื่องนี้นิดนึงนะคะ อาการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤตอะค่ะ ของคุณวิวิรดาวงศ์เทวัญ นางเอกลิเกชื่อดังที่แฟนคลับก็ตามความคืบหน้าอยู่นะคะ ว่าอาการเธอเป็นไง
ฮะ
เธอเป็นน้องสาวของคุณกุ้งสุธิราช เป็นหลานสาวของคุณจิ้งหรีดขาวนะคะ
ครับ
แฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าตอนนี้ค่ะ อยู่โรงพยาบาลเกือบสองเดือนแล้วนะพี่ก๊อฟ
แป๊บเดียวเนาะ
โอ้ จะสองเดือนแล้วอะ
โอ้โหเร็วมากเลยอะ
ส่งกำลังใจจริงๆค่ะ คือล่าสุดคุณจิ้งหรีดขาววงเทวันอัปเดตอาการป่วยของคุณวิอะนะคะ
ครับ
บอกว่าสมองยังไม่ตอบรับอะไรค่ะ
อืม
แต่ครอบครัวยังมีกำลังใจเพราะว่าเธอเริ่มขยับขาเองได้บ้าง ถึงแม้คุณหมอจะบอกว่าการขยับร่างกายอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมองโดยตรง แต่ครอบครัวก็ยังรู้สึกดีใจ
ครับ
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าน้องวิยังรับรู้และยังรอคอยปาฏิหาริย์อยู่นะคะ
อืม
ก็ยังส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
ก็เหมือนก็มองว่าเหมือนน้องวิพยายามแบบให้รู้ว่าเออ
ยังขยับตัวได้ค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อาส่งกำลังใจไปให้นะฮะ
ค่ะ
อืม อ่ะไปสักข่าวนึงได้ไหม
ค่ะ
ได้เนอะอ่ะข่าวนี้นะครับก็มาเรื่องเบาๆกันบ้างนะฮะเป็นคู่รัก แอล จี บี ที คิว นะฮะ
อืม
ฝ่ายชายเป็นผู้ชายนะฮะชายแท้ๆนี่แหละนะฮะส่วนฝ่ายหญิงก็นี่แหละเป็น
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว นะฮะเขาก็คบกันได้ประมาณสักหนึ่งปีก็มั่นใจในความรักซึ่งกันและกันเขาก็เลยแต่งงานกัน
ค่ะ
อ่าอันนี้ไม่แปลกหรอกเพราะว่าผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นดีด้วยแล้วก็รักทั้งคู่มากๆนะฮะแต่ว่าที่มาเป็นคลิปในโลกโซเชียลเพราะว่าเหตุการณ์ในงานแต่งนี่แหละฮะ
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยฮะอ่ะไปชมคลิปเชิญครับ
อ๋อ
เจ้าสาวชื่อนาเดียนะครับ
ค่ะ
เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส นะฮะ ฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกมีการพูดคุยกันก่อนงานแต่งบอกว่าเจ้าสาวบอกเอ๊ะเธอฉันอยากร้องคาราบาวอ่ะในงานแต่งได้ไหม
ค่ะ
ฝ่ายชายบอกว่าเอาที่ชอบ
อยากทำอะไรก็เออ
เอาที่สบายใจ ไม่ต้องไปปกปิดมันคือความสุขของเราเราต้องเก็บไว้ดูอีกนานเออนะฮะเขาก็เลยจัดเพลงนี้กันขึ้นมา
ค่ะ เออ
คนก็ถ่ายเอามาลงบอกโอ้โห เจ้าสาวมาเต็มคาราเบลเออต้องใช้คำนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆฝ่ายเจ้าสาวชอบร้องเพลงฮะฝ่ายเจ้าบ่าวชอบเต้น
ค่ะ อ๋อ
แต่ดูแล้วเต้นไม่ค่อยออกนะ
เพราะเจ้าสาวใส่คาราบาวมาเลยอะ
ครับผม เนี่ยฮะเออเป็นไวรัลเลยคนไปดูกันเต็มเลยชื่นชมคู่นี้บอกว่าเออน่ารักดีนะฮะเจ้าสาวเขาก็บอกว่าอ่ะใครจะเม้นอะไรยังไงก็ช่างเหอะฉันไม่สนใจหรอกนะฉันรู้แต่ว่าฉันได้ร้องเพลงให้แฟนฉันฟังก็พอแล้วอย่ะ
โอ้โฮ ค่ะ นี
นี่่ สุดยอด
<chuckles> ดีมากเลย แต่งงานกันไปเมื่อ สอง กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมามีเรื่องสนุกๆแล้วข่าวดังเลยพี่ก๊อฟต้องมาเล่าให้ฟังพักครู่เดียวค่ะ
จ้ะ อะไรอ่ะ ฮะ
ZAAB Today.